ครับผม อ่าวันนี้มาส่งงานคิวที่สี่นะครับ อ่างานซ่อมและก็งานอัปเดตนะครับ พร้อมกันเลย อ่ะงานซ่อมก็จะมีนะครับ อ่าเปลี่ยนนะครับชุด ตัวเดินนะครับซ้ายขวาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรถของรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ คนรู้จักกันนะ อ่าน่าจะเป็นรถรุ่นแรกๆเลยนะครับ สมัยนั้น แกจำได้ซื้อ อยู่ราคาสูงเหมือนกันนะ อ่ารุ่นแรกๆของเขาที่น่าจะเป็นมุ้งกี่พลาสติกนะครับ แต่ตอนนี้อัปเดตระบบเซอร์โวแล้วนะผมพอดีมีมุ้งกี่มือสองอยู่นะครับเลยเปลี่ยนให้แก อ่าเป็นมุ้งกี่โลหะนะครับผม อ่ะมารีวิวส่งงานพร้อมๆกันนะครับอันนี้แปลงรีโมทจอยสติ๊กด้วยนะฮะ อ่านะครับ อันนี้อ่าติดไฟส่องสว่างเพิ่มเติมนะครับผม แล้วก็อ่าออปชั่นเสริมก็จะมีนะฮะตัวนี้นะครับผมเนี่ยอ่า เป็น อ่าตรงเตงนะครับ ถ้าถ้าถ้าของเดิมๆนะครับ มันจะไม่ทนนะ เวลาอัปเดตระบบเซอร์โวแล้วเนี่ย ตัวนี้ชอบหักนะครับ เวลาเซอร์โวทำงานดันไปสุดเนี่ย มันจะติดตรงนี้แล้วก็หัก อ่าตัวนี้เป็นออปชั่นเสริมนะครับ ถ้าสนใจสั่งได้นะ ตอนนี้รอบรอบไม่ไวนะ กำลังกำลังดีนะครับผม ไวมากไปก็ไม่ดีนะ ไวมากไปมันจะทำให้เราบังคับยากนะ อันนี้อัปเดตแล้วรับรองรับประกันได้เลยนะฮะ อ่าตักดินได้แน่นอนนะครับ เต็มมุ้งกี่นะ ถ้าเป็นดินร่วนก็เป็นดินร่วนเป็นทรายนะครับ ตักเล่นได้สบายเลย อ่า ตัวเดินนิ่มเลยตอนนี้เปลี่ยนตัวเดินให้ใหม่ อ่า อ่ะ ไม่มีอะไรมากครับผม มารีวิวก่อนส่งงานให้ลูกค้านะครับ รอรถมารับ อ่ารอรอลูกค้ามารับนะ ไม่ใช่รถมารับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับผม ตอนนี้ก็ อ่าเราก็จะเป็นคิวต่อไปคิวของอ่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับ อ่าติดตั้งระบบเซอร์โวนะครับ แปลงรีโมทจอยสติ๊ก แล้วก็ทำสีโกเบนะ อ่ะตอนนี้ก็เป็นคิวที่ สาม คิวที่สามหรือคิวที่สี่โอเคไม่เป็นไรนะครับคิวต่อไปก็จะเป็นโกเบนะครับ บูมยาวทำสีโกเบ ท่านใดสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้นะครับผม แล้วก็ ต่อจาก บูมยาวทำสีโกเบก็จะเป็น บูมยาวเหมือนกันนะอัปเดตระบบเซอร์โวนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำสีนะคันนั้น ลูกค้าบอกว่าทำสีเดิมนะครับสีเดิมๆเลย ติดตั้งระบบเซอร์โวอย่างเดียวรีโมทก็รีโมทเดิม นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมจบขอจบเพียงรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ